สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อ ช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงอาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณ ก็เป็นไปได้ ลองรับฟังรับชมด้วยดุลพินิจวิเคราะห์วิจารณญาณนะคะ แต่ถ้าอยากให้ตรงก็ทักมาเบิ่งเป็นการส่วนตัวเอาเด้อ ก่อนที่เบิ่งดวงขออนุญาตขายของนะคะเฮามีกำไลพญานาคนะคะปลุกเสกแล้วเรียบร้อยกะน้ำหอมกะมีนะคะหินพระธาตุผู้ใดสนใจทักมาเด้อนะคะ มาถามข้อมูลค่ะ มื้อนี้เฮาจะให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อ มีคนทนบ่ไหวในความนิ่งเงียบของคุณ ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งทำให้เขากระวนกระวาย เขาเป็นผู้ใด มาเบิ่งกันนะคะ ขอดู energy ของคุณก่อนนะคะ คุณสินิ่งเบอร์ใด energy ตัวตนของคุณก่อนบ่ว่าคุณสิเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะ คุณเป็นลักษณะแบบใดนิ่งเบอร์ไหนถึงทำให้คนคนนั้นกระวนกระวายเป็นเพราะอะไรคุณถึงนิ่งนะคะ มาเบิ่งกันนะคะ energy ของคุณเป็นเช่นไร มาเบิ่งกันไพ่ใบแรกนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็ถือว่าเบิ่งเอาว่าเป็นผู้ชายคนเขามาเบิ่งมีทุกเพศมีหลายเพศนะคะ อาจสิใส่คนอายุหน่อยกว่า15 ปีนะให้เบิ่งกับพ่อแม่เด้อนะคะอ่ะไพ่ใบแรกขึ้นมาคืออะไร โอ้โห Five of Pentacles นะคะ คุณน่าจะเดินออกจากความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจความทุกข์ต่างๆ ความรักที่คุณมีความรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม ความรักหรือสิ่งต่างๆ ที่ไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณ ความเจ็บซ้ำอีหยังก็แล้วแต่ที่เฮ็ดให้คุณไม่มีความสุขหรือเมื่อบ่ได้รับความยุติธรรมบ่ว่าจะเป็นงานหรือว่าความฮักก็แล้วแต่คุณเดินออกมาจากสิ่งนั้นนะคะ ที่ไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณที่คุณมีความรู้สึกว่าบ่ยุติธรรมกับคุณนั่นเองนะคะ คุณก็เลยเดินออกจากจุดนั้น ก็เลยทำให้คุณนิ่งเงียบปลีกวิเวกอยู่ผู้เดียวนะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เป็นคนที่ถ้าได้นิ่งก็นิ่งสุดๆนะคะ5เหรียญนี่เป็นคนที่เจ็บซ้ำนะคะ ถูกกระทำย่ำยีมานะคะ จากความรักหรือจากใดๆ มีอย่างแน่นะคะ กลับเป็นได้หลากหลายนะคะ เพราะว่าคำว่ายุติธรรมบ่เกิดขึ้นกับคุณ คุณก็เลยเดินออกมานั่นแหละค่ะนะคะอ่ะขอไปต่อขยายเด้อค่ะเด้อเป็นยังไงอีกนะคะ ตอนนี้ล่ะนะคะ Four of Pentacles นะคะ ตอนนี้คุณนะคะโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการ โฟกัสกับสิ่งที่คุณมีความรู้สึกมีความสุข โฟกัสกับอีหยังก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณมีความรู้สึกว่าอะไรสิเข้ามาในชีวิต คุณต้องเลือกให้ดีที่สุด เลือกเฟ้นให้ดีที่สุดบ่ว่าความฮักหรือมีผู้ใดเข้ามาก็แล้วแต่นะ คุณตอนนี้บ่เปิดโอกาสให้ผู้ใดเข้ามาง่ายๆ เลือกคักเลือกแน่ หรือเว้าอีกกันง่าย ๆ ก็คือว่าเลือกเยอะเลือกแยะนะคะ เบิ่งแน่เบิ่งเพิ่นนั่ง วินิจวิเคราะห์อันนั้นอันนี้ หรือคุณเป็นคนที่มีสเปคสูงนะคะ อีหยังก็แล้วแต่นะคะ คุณมี dream list ไว้นะคะ ในหัวใจในหัวสมองคิดไว้เลยบ่หล่อบ่รวยบ่สูงบ่หยังก็แล้วแต่ในหัวใจคุณนั่นแหละค่ะไพ่บ่งบอกถึงการที่คุณเป็นคนช่างเลือก ถามว่าดีบ่แม่หมอว่าดีเด้อค่ะเด้อนะคะ ถ้าบ่แม่นสั่นไผเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะ ความต้องการของแต่ละคนบ่คือกันบางคนก็อยากได้เงินนะคะ บางคนก็อยากได้ความฮัก บางคนก็อยากได้ทั้งสองอย่าง มันก็บ่ได้ว่ามันสิหากันง่ายๆ แต่ทุกคนมีสเปคและ dream list ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีเด้อค่ะเด้อนะคะ กับคนที่มีสเปคของตัวเองนะคะ นี่แหละมันก็เลยทำให้คุณนิ่งอยู่กับตัวเอง มันก็เลยเฮ็ดให้คุณนิ่ง อยู่กับชีวิตเจ้าของ มันก็อยู่เฮ็ดให้คุณนิ่งอยู่กับสิ่งต่างๆ ที่คุณเฮ็ดอยู่รักในสิ่งที่มี และโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองต้องการ โอ้โห ต้องสุดยอดเด้อค่ะเด้อบ่แปลกค่ะนะบ่แปลกนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติเด้อค่ะ ขอแสดงความยินดีกับความที่คุณเป็นคนที่รักตัวเองมากว่าสั่นนะคะอ่ะไปต่อค่ะนะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุดินอีกแล้วเห็นบ่ธาตุดินนะคะ อีกแล้วนะคะท่านนะคะ ไปต่อจ้ะนะคะ ไปต่อจ้าไพ่ใบต่อไปเด้อค่ะ โอ้โห Seven of Cups ตอนนี้คุณเป็นคนที่สวยหล่อเลือกได้นะคะ มีตัวเลือกมีทางเลือกมี choice ให้เลือกเยอะแยะมากมาย หลังจากเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่ทำให้คุณเจ็บ ได้เรียนรู้ในสิ่งที่คุณคิดว่าตอนนั้นคุณคิดว่าคุณเลือกดีแล้ว มันก็ยังเฮ็ดให้คุณเจ็บซ้ำน้ำใจ แต่ตอนนี้เป็นยังไงคะเลือกคักเลือกแน่เลือกจนเลือกบ่ถูกเด้อค่ะเด้อจนบ่เอาไผเลยประมาณนั้นนะคะ Seven of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำเฮ็ดงานอีหยังก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับสายการกิน การบันเทิง กับความรู้สึกของคุณหรือนะคะ เป็นคนเชื่อมกลางและระหว่างหลาย ๆ คนก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้อนะคะ แต่มุมมองความคิดแตกต่างของเรานี่ล่ะค่ะเลยเฮ็ดให้เฮานั้นเรียนรู้มาหลายประสบการณ์หลายก็ได้เลือกเยอะในจักหน่อยนะคะ ก็เลยบ่เลือกไผเลยประมาณนั้นนะคะ หรือว่าวิธีเลือกเยอะเลยเลือกบ่ถึงมีหลายโพด <laughs> โอ้ว่าสั่นคนเฮาเวลามีหลาย ๆ เกินเด้อค่ะเด้อก็เลือกบ่ได้นะคะ แต่ว่าเวลาบ่มีก็บ่มีเลยเวลามาก็มาว่าสั่นมาจนหลายจนเลือกบ่ถูกนะคะอ่ะไปต่อค่ะ นิ่งคักนิ่งแน่นิ่งจนบ่เลือกผู้ใดแม่นบ่นะคะอ่ะไปต่อจ้ะเป็นยังไงอีก โอ้โหนะคะ คุณเป็นราศีสิงห์นะคะ Strength นะคะ ดูแลตัวเองฟิตหุ่นตัวเองหรือเฮ็ดงานเกี่ยวกับเขาเอิ้นอีหยังนะฟิตเนสเฮ็ดงานเป็น training ฟิตเนสก็ได้นะ คุณเป็นคนสายสวย สาย strong สายดูแลสุขภาพ สายบุก สายลุย สายบูได้เมิดค่ะ เป็นคนที่ตอนนี้หันกลับมารักตัวเอง 100%เต็มหลังจากเดินออกจากความสัมพันธ์ ด้วยตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็ดี หรือเขาเป็นคนบีบให้คุณออกมาจากความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ ตอนนี้คุณหันกลับมารักตัวเอง 100% ให้เกินร้อยค่ะ ให้ 1000% เลยค่ะ ตอนนี้คุณรักตัวเองมากนะคะ คุณคิดว่าคุณอยู่คนเดียวก็ได้ ถ้าได้บ่ดี ประมาณนั้น คุณนิ่งแบบสุดสุดติ่งกระดิ่งแมวเด้อค่ะเด้อนะคะ แบบชนิดว่า ฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันดูแลตัวเองได้บ่ว่าคุณสิเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง คุณเป็นคนที่รักตัวเองมากตอนนี้เด้อค่ะเด้อ ราศีสิงห์นะคะ เป็นราศีที่รักตัวเองแล้วก็นะคะ ความเก่งรอบด้านเฮ็ดงานได้ทุกสายงานค่ะ ความเก่งของคุณนะได้ทุกอาชีพถ้าคุณคิดอยากจะทำนะคะ เพราะว่าคุณมีความเก่งอะถ้ามีความพยายามมากพออีหยังก็ได้หมดค่ะนะคะ ขอแสดงความยินดีคนที่ได้มาเจอคลิปนี้เด้อค่ะเด้อนะคะ สวย สวยเก่งฉลาดเลือกได้ โอ้โห สุดยอดนะคะบ่แปลกใจค่ะ หัวข้อเฮาคนที่อันมีคนกระวนกระวายเพราะความนิ่งของคุณ เพราะคุณสวยขึ้นแซ่บขึ้นดูดีขึ้นมีช่องทางให้เลือกมากขึ้นแม่นบ่ย่านสูญเสียแม่นบ่นะคะอ่ะขอไปต่ออีกหนึ่งใบค่ะ คุณเป็นเส้นไรอีกนะคะ ขอดูแน่ตอนนี้คุณนะคะ Three of Cups นะคะ กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ คุณเป็นคนที่มีความร่าเริง มีความยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคนที่เข้ากับคนได้ดีนะคะ แล้วก็เหตุงานเหมาะกับการประสานงานนะคะ มีเพื่อนฝูงเข้าสังคมดีได้ดี แล้วก็เป็นคนที่นะคะ มีความสุขกับตัวเอง อยู่กับตัวเองได้นะคะ ชอบเข้าสังคมนะคะ เพราะว่าเฮาเข้าสังคมคนก็รัก เพราะว่าเป็นคนที่ร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ โอ้โห สุดยอดนะคะ ผู้ใดก็อยากได้ค่ะ ผู้ใหญ่ก็อยากได้นะคะอ่ะขออีกหนึ่งใบนะคะ energy ของคุณขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะ ขออีกหนึ่งใบจะเป็นเช่นไรอีกหนึ่งใบเด้อค่ะเด้อแล้วค่อยไปเบิ่ง energy ของเขานะคะอ่ะความสวยของคุณมาเต็มเลย มีความสุขกับตัวเอง โฟกัสตัวเอง โฟกัสอาชีพ การงาน การเงินของตัวเอง ทำงานกับสายการกินสายบันเทิง สายท่องเที่ยวได้หมดค่ะ เป็นคนเชื่อมประสานงานได้หมดเด้อค่ะเด้อนะคะเหตุงานเกี่ยวกับ ปีโตหลอดฟงรถไฟปิโตรเลียมนะคะ โรงงานใหญ่ๆได้หมดค่ะนะคะ แล้วก็ Energy Strength นะคะ เก่งทุกเบอร์เลยนะคะ อันนี้คืออย่างนี้ Queen of Wands โอ้โหทำงานกับเก่ง หาเงินกับเก่ง ความสวยก็มี ความเป็นอิสระและเสรีก็มี ตอนนี้คุณเป็นตัวพ่อตัวแม่เด้อค่ะเด้อบ่ว่าชายหรือว่าหญิงก็แล้วแต่นะคะ ถ้าหากใครนะคะ ตอนนี้ที่คุณไปโฟกัสแต่ความเป็นอยู่ของคุณหน้าที่การเงินการงาน ความมั่นคง อาชีพ แล้วก็ชีวิตของคุณ เวลาว่างกลับไปเที่ยวนะคะ ชีวิตของคุณมีแต่ความมั่นคง ชีวิตของคุณมีแต่ความมั่นคงมั่งคั่งทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จในความงอกเงยในหน้าที่การงานว่าแปลกใจค่ะ คุณโฟกัสแต่ความมั่นคงของตัวเอง ประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อนะคะ โฟกัสแต่ความเป็นอยู่ของตัวเองเท่านั้นอย่างอื่นบ่มีปัญหาค่ะนะคะ ไพ่บ่งบอกถึงการที่คุณได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ ตอนนี้คุณก็โฟกัสแต่ความเป็นอยู่ชีวิตการเงิน การงานของคุณเป็นตัวพ่อตัวแม่ โฟกัสแต่อาชีพและความมั่นคงของตัวเองเท่านั้นนะคะบ่โฟกัสสิ่งใดเลยบ่โฟกัสสิ่งอื่นใด สุดยอดค่ะ ยกนิ้วให้เด้อค่ะ energy ของคุณสุดเฮงสุดปังสุดติ่งกระดิ่งแมว บอกว่าเลยนะคะ ผู้ใดมี energy นี้ต้องบอกว่าผู้ใดเคยอยากได้นะคะ ก็บ่แปลกใจค่ะ ในเมื่อคุณบ่มี energy หลงไหลได้ปลื้มกับความฮักคุณไปโฟกัสกันทำมาหากินชีวิตของคุณตอนนี้มีแต่ความรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดดเด้อค่ะเด้อดีค่ะ ดีนะ ดีค่ะ ดีดีมากเลยว่าสั่นนะคะ มาเบิงของคนที่นะคะ ทุกข์ใจกับความนิ่งของคุณนะคะ อยู่บ่ได้กระวนกระวายเขาเป็นจังใดอ่ะมาเบิงกันเด้อนะคะ มาเบิงกันค่ะ energy ของเขาเป็นเช่นไร ขอเบิงใบแรกนะจ๊ะไพ่ใบแรก โอ้โห energy Knight of Wands นะคะ เป็นคนที่นะคะชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว ชอบทำงานอีกที่หนึ่งเดินทางอีกที่หนึ่งไปทำอีกที่หนึ่ง คนถิ่นแดนไกล หรือทำงานอยู่คนละที่บ่ค่อยมักอยู่กับที่อะประมาณนั้นนะคะเฮ็ดงานอยู่กับที่บ่ค่อยได้นะคะ หรือต้องเดินทางและติดต่องานบ่อยๆ ประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่หาทำงานเก่งบ่ต่างจากคุณค่ะ Knight of Wands เป็นคนที่ทำงานเก่งมาก ฉลาดนะคะ เป็นผู้นำหรือถ้าผู้ใดเฮ็ดงานอันในบริษัทกะสิเป็นคนที่เป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้าประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อนะคะ ต้องบอกว่าสุดปังด้วยเขาเก่งอ่ะ เก่งอ่ะ คนนี้เก่งทำงานเก่งหาเงินเก่งค่ะนะคะไพ่ใบต่อไปนะคะ โอ้โห Three of Pentacles นะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่งได้มากกว่า 2-3 ช่องทางขึ้นไป เป็นคนที่ทำการค้าเฮ็ดอีหยังได้เรื่อยๆบ่ขาดทุน หรือต่อยอดธุรกิจอยู่เรื่อยๆ เป็นพ่อค้าแม่ค้าได้ค่ะเฮ็ดงานเกี่ยวกับสายบัญชีหรือการเงินได้หมดค่ะ หรือเป็นพ่อค้าคนกลางก็ได้เด้อนะคะ โอ้โห เขาก็หัวการค้าบ่แปลกค่ะ หัวการค้าคิดผลประโยชน์เป็นหลักบ่แปลกค่ะบ่แปลกนะคะ เป็นเรื่องปกติของคนผู้ใดก็อยากได้คนที่คู่ควรว่าสั่นนะ ผู้ใดก็อยากได้คนที่คู่ควรกับเขานะคะอ่ะไปต่อค่ะเป็นยังไงอีกนะคะ โอ้โห Eight of Swords นะคะ เขาเกิดมาเพื่อเป็นที่หนึ่งนะ เกิดมาเพื่อประสบผลสำเร็จ เกิดมาเพื่อได้รับชัยชนะ เกิดมาเพื่อสิ่งใดที่ลงมือทำและประสบผลสำเร็จธาตุลมมิถุนตุลกุม เป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่เกิดมาเพื่อทำสิ่งใดแล้วประสบผลสำเร็จบ่แปลกใจค่ะ ความเชื่อมั่นมาเต็ม ความฉลาดกับมาเต็ม เพราะเกิดมาเพื่อเป็นที่หนึ่งบ่เคยแพ้ไผบ่เคยว่าสิบ่ชนะในสิ่งที่อยากเฮ็ดประมาณนั้นค่ะธาตุลมมิถุนตุลกุมเฮ็ดอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการวางแผนในระยะไกลสำเร็จนะคะ แต่ระยะไกลได้บ่ได้ค่ะนะคะเฮ็ดอีหยังก็แล้วแต่ประสบผลสำเร็จนักวางแผนที่ดีค่ะ เห็นบ่ วางแผนที่ดีนะนักวางแผนทุกเรื่องได้ค่ะ หรือเป็นคนที่ออกแบบในการนะคะ ลงทุนให้เป็นเขาเรียกอย่างโบรกเกอร์ประมาณเนี่ยเป็นคนที่ วางแผนเป็นบริษัทที่จัด เฮ็ดแผนการตลาดหรือแผนเอียงก็แล้วแต่ให้บริษัทนั้นจะเกิดรุ่งเรืองก็เป็นไปได้นะคะ หรือเป็นนักวางแผนในการท่องเที่ยวหรือเป็นไกด์ก็เป็นไปได้จ้านะคะ โอเค ไปต่อจ้าขออีกนะคะ เป็นยังไงอีก Ten of Swords โอ้โห ตอนนี้หนักเครียดทุกข์ใจนะคะ ในความนิ่งของคุณเลย10ดาบบ่ธรรมดา Death ถ้าเทียบกับ Death มันกับพอๆกันละ10ดาบก็คือจมเลยค่ะ ถูกได้ต้องออกไปปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระและเสรีธาตุลมมิถุนตุลกุม เป็นคนที่ ตอนนี้เหนื่อยหรือถูกกระทำในความรู้สึกธุรกิจล้มละลายหรือมีความเสียใจมากต้องไปเยียวยาเจ้าของในการเที่ยวก็ได้ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่ตอนนี้เขาย่ำแย่ ถ้าเคยถูกหักหลัง เคยถูกทรยศ หรือทุกข์ใจเพราะการที่คุณนิ่งเงียบ คุณทำถูกทาง คุณเทศให้เขาได้เรียนรู้เด้อค่ะเด้อว่าคนเฮาน่ะ เฮ็ดดี จริงใจก็สิได้สิ่งดีๆกลับคืนมา เฮ็ดให้เขาได้เรียนรู้ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาก็ใช่ว่าสิถืกอยู่เสมอไป คนเฮามันมีทั้งมุมมองดีและบ่ดี เด้อค่ะเด้อแต่ตอนนี้เขาได้บทเรียนว่าได้บทเรียนค่ะนะคะอ่ะไปต่อค่ะ เขาสิว่าจังใดอีก ขอไฟของเขาเนี่ยค่ะเขาสิว่าจังใดเขาเป็นจังใดอีกตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้เขาอ่อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา The Wheel of Fortune แต่เขาเป็นคนที่เชื่อว่าคุณสองคนเป็นคู่กัน เขาเชื่อ ว่าคุณสองคนได้มาเจอกันด้วยโชคชะตานำพาให้คุณสองคนมาเจอกันเขาเชื่อ และเขาก็เป็นคนที่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณได้มาเจอกัน แต่ตอนที่คุณอยู่กับไม่เห็นค่า แต่พอตอนคุณไปแล้วกลับเกิดเสียดายและอยากได้กลับมานะคะเลยอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณใจอ่อน อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณเห็นใจ อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดอภัยในความผิดของเขานั่นเองเด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเขาก็อ้อนวอนนั่นแหละ แต่จะเป็นผลว่าเป็นผล นะคะ เขาเป็นคนที่ นะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเนาะนะคะ เป็นเรื่องปกติทุกคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงแต่ ถ้ายังบ่พร้อมที่จะอยู่กึ่งกลาง ยังบ่พร้อมที่จะมีชีวิตคู่ยังบ่พร้อมก็ต้องอยู่ผู้เดียวไปประมาณนั้นนะคะ นี่คือแนะนำของผู้อ่านนะเขามาเบิ่งแนวโน้มความฮัก เขาสิเอาใจเอาชนะใจคุณสำเร็จบอมาเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อเขาสิเอาชนะใจคุณสำเร็จบอ ไพ่ใบแรก Seven of Swords เขาไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่เอาด้วยมนต์เอาด้วยคาถาเขาจะทำทุกวิธีทางเพื่อ ให้คุณกลับเข้ามาในชีวิต แต่ถามว่าเขาจะหยุดเขาจริงๆเขาก็คนที่มีตัวเลือกนะ ไม่ใช่ว่าบ่มีตัวเลือกนะคะ คุณอาจจะจบกับเขาเพราะเขามีตัวเลือกก็เป็นไม่ได้เพราะคุณเดินออกจากห้าถ้วยนะห้าเหรียญคือความรักของสองเราไม่เท่ากันตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจคุณไง คุณก็เลยเดินออกจากความสัมพันธ์ แต่เพราะด้วยความที่เขาเป็นคนหน้าตาดีโปรไฟล์ดี ก็เลยมีตัวเลือกเยอะก็เลยเลือกว่าได้ คุณก็เลยเดินออกมาจากความสัมพันธ์ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อนะคะ มาเบิ่งกันนะคะ คนที่กระร่อนปิ้นป้อน หรือคนที่ตอนนั้นมีตัวเลือกเยอะแล้วบ่เลือกคุณเนี่ย แนวโน้มเขาสิเอาใจคุณเอาชนะใจคุณได้บอนะคะ ขอเบิ่งแน่อ่ะต่อค่ะ Ten of Cup เขาอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิต เขาอยากได้คุณเป็นคนที่ใช่ เขาอยากได้คุณเป็นคนที่เป็นครอบครัวมีลูกมีหลานนำกันประมาณนั้นนะคะ เพราะตอนนั้นเขาไม่เลือกคุณ แต่ตอนนี้อยากได้นะคะ อยากได้เพราะคุณมาสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง คุณเขาก็เลยวิ่งตามมันเป็นเรื่องปกติของเขาเอิ้นอันจิตวิทยามนุษย์เนาะถ้าสมมติมื้อใดเฮาบ่ค่อยสนใจ สิ่งนั้นก็สิแล่นเข้ามาหาคุณนั่นล่ะค่ะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เขาจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้คุณได้มาแต่งงานกับเขานะคะ เขาอยากจะแก้ไข โอ้โห The Star ความหวังใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะ คุณมีโอกาสเป็นคู่กันสูง คุณมีโอกาสได้กลับมาอยู่นำกันสูงเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าไพ่บ่งบอกถึงการที่ในอนาคตของคุณทั้งคู่มีโอกาสได้เป็นคู่ที่ดี ซึ่งกันและกันนะ เพียงแค่ถ้ามองเห็นความดีซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณใจอ่อนและเห็นใจนะคะไพ่บอกแบบนั้นเด้อนะอย่าอินหลายเด้อนี่คือดวง random อาจสิตรงหรือบ่ตรงก็ได้ เพราะด้วยความที่เขาอยากได้เขาจะยอมคุณเขาจะทำทุกอย่างเขาจะทำให้คุณเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ และดวงเขาก็เริ่มดีละ The Star เป็นความหวังใหม่สิ่งใหม่ๆ อนาคตที่ดีกำลังจะเข้ามา และคุณสองคนก็มีดวงเป็นคู่กัน ถ้าคุณเปิดใจ แต่ถ้าคุณคิดว่าอะไรที่เฮ็ดให้คุณช้ำใจมาแล้ว มันบ่คู่ควรก็บ่ต้องกลับไปค่ะ เพราะคู่มีหลายคนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคู่มีเยอะแยะมากมายอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนเด้อค่ะเด้ออ่ะไปต่อค่ะ นี่คืออย่าง Eight of Cup กรกฎพิจิกมีนนะคะ คุณไม่น่าจะไปต่อนะคะไพ่ขึ้นบ่งบอกถึงการที่คุณต่อให้รัก คุณคิดว่าคนเดิมก็คือคนเดิมไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไปได้ ถึงดวงของคุณจะเป็นคู่กันก็จริง แต่ตอนนี้คุณหันหลังให้แล้ว เด้อค่ะเด้อกรกฎพิจิกมีนท่านนะ เดินหันหลังให้ทั้งๆที่รักนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่รักนะคะ แต่คุณคิดว่าไม่น่าไม่บ่สามารถสิเปลี่ยนแปลงเขาได้ ของของเดิมก็เหมือนเดิม ว่าสั่นต่อให้ฮัก ก็คือสิบ่กลับไปหันหลังให้ค่ะนะคะ เดินออกจากความสัมพันธ์ทั้งๆที่ก็รักนะ แต่ไม่อยากไปต่อจบแล้วเจ็บประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อนะคะ แต่เขาก็บ่พยายามนะคะ ตอนนี้คุณที่คุณเดินออกไปนั่นแหละนะคะอ่ะขอเบิ่งอีกว่าค่ะอีกว่าเขาสิเฮ็ดอันเขาสิตามคุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ได้บ่ตอนนี้คุณเป็นแปดถ้วยนะคะ แต่เขาเป็น 10เหรียญอยากได้คุณแฮงอยากได้มั่นหมายอยากแต่งนะคะอ่ะเบิ่งซิอีกหนึ่งใบ The Emperor นะคะ คุณไปโฟกัสความมั่นคง คุณไปโฟกัสความมั่นคง หน้าที่การงานชีวิต อนาคต คุณอาจสิบ่มองเรื่องความฮักเลยก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้คือตัวตนของคุณเด้อนะคะ ตอนนี้ชีวิตความมั่นคงงานการก้าวหน้ามากเลยว่าสั่นคุณก็เลยบ่สนใจเรื่องความฮักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเข้ามาเบิ่งกัน The Emperor นะคะ จะเป็นผู้นำที่ก้าวอนาคตจะดีขึ้น เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศ ผู้นำต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ หรือคุณดิวกับต่างชาติก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้อนะคะ Emperor ผู้บริหารชั้นเลิศคุณจะกลายเป็นผู้บริหารรัฐชั้นเลิศหรือเป็นเจ้าของบริษัทชั้นเลิศนะคะอ่ะเบิ่งซิเขาจะเอาชนะคุณได้ไหมขออีกหนึ่งใบนะคะ Queen of Cup นะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่เขาจะเอาชนะคุณได้นะ เพราะ Queen of Cup คู่ควรที่จะเป็นคู่ คู่ควรที่จะเป็นคู่ของคนที่จะดึงเข้ามาในชีวิตนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะนะคะ มีโอกาสที่จะลงหลักปักฐานคุณเป็นคู่กันนะ Queen กับ King นะ ถึงจะเป็นคนละธาตุกับยา The Emperor เป็นผู้ชายเนาะ อันนี้ Queen of Cup นะคะ ไพ่บ่งบอกคุณเป็นคู่กันแน่นอนหนีกันบ่พ้นต่อให้เขาอาจจะปล่อยคุณไปพักหนึ่งหรือบ่ตาม หรืออาจจะตามแล้วก็เบรกระยะเวลาให้คุณ ให้ใช้ชีวิตแบบอิสระเสรีแล้วแต่คุณอยากเป็น แต่เขาก็ไม่ทิ้ง เขาก็บ่ละวาง เขากะสิ พยายามคอยเบิ่งเวลารอเวลาในการที่จะกลับมาติดต่อและทัก contact คุณ ไพ่บ่งบอกถึงการคุณเป็นคู่กัน และเขาก็ไม่ลดละ เขาบ่ยอมค่ะ เขาอาจจะมีความอดทนหลาย เพราะว่าเขาเฮ็ดคุณกับคุณไว้หลายก็เป็นไปได้คุณก็เลย ให้บทเรียนแบบช้ำชอกเหลือเกินในการรอคอยว่าสั่นนะคะ ผู้ใดบ่รอคอยกับยาอินเด้อนี่คือดวง random เด้อจ้ะเด้อยาอินเด้อนี่วงเล็บคือดวง random นะจ๊ะอ่ะขออีกหนึ่งใบนะคะ ผลสรุปความรักของคุณ Seven of Pentacles นะคะ รอการ คือรอการพัฒนา รอการที่จะแก้ไข รอการที่จะไปต่อในอนาคตแน่นอน แต่มันจะไม่ไว มันจะช้านิดนึง การเจ็ดเหรียญคือการรอการพัฒนา รอการผลิดอกออกผล รอการพัฒนาช้าหน่อยแต่สำเร็จว่าสั่นนะคะ เขาจะรู้เขาจะรอดูทีท่าของคุณ ว่าคุณจะเป็นเช่นไร คุณอาจจะทักมาแล้ว คุณจะมี reaction อย่างไร เขาจะต้องแก้ไข และต้องเข้ามาในจิตใจคุณให้ได้บ่สั่น พูดง่ายๆเขาก็ฮู้จักนิสัยคุณนั่นแหละค่ะณตอนนี้บ่บุ่มบาม ช้าหน่อย แต่ได้ใจคุณแน่นอนนะคะ ต้องพูดถึงในกรณีต่างคนต่างโสดเด้อค่ะเด้อ ต่างคนต่างยังโสด แต่ถ้ามีคนคุยแล้วหรือสามีแล้วหรือมีตัวคนใหม่แล้วก็บ่ได้กลับเด้อค่ะ ในกรณีคนที่โสดเท่านั้นเด้อค่ะเด้อนะคะ อ่ะ มาเฮามาเบิ่งนะคะ คุณสองคนกลับมาครั้งนี้ สิได้แต่งงานกันบ่ แต่งบ่แต่งก็ว่ากันไปนะจ๊ะ แต่งไม่แต่งก็ว่ากันไป โอ้โห wedding การกลับมาครั้งนี้ถ้าเขาพยายามพิสูจน์ตัวตน และรอได้เย็นเป็น คุณจะได้แต่งงานแน่นอน โอ้โห สุดยอด Wedding Are you ready to wedding นะคะไพ่บ่งบอกถึงการคุณจะได้แต่งงานแน่นอน ถ้าคุณเปิดโอกาส ให้โอกาส ลองเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง เขาก็รอจังหวะจะเข้ามา เพราะเขาต้องให้ความมั่นคงกับคุณด้วย ถ้าเขามาบ่ให้ความมั่นคงจังใดคุณก็บ่ไปต่อ เพราะคุณเบอร์นี้อ่ะ คุณเป็นเบอร์ The Emperor แล้วอะ ตอนนั้นเขาคุยกับคุณ เขาไม่เห็นค่าคุณ เพราะคุณไม่ได้เป็น The Emperor ฐานะความมั่นคงคุณอาจจะบ่ทอกันกับเขา แต่ตอนนี้ฐานะความมั่นคงของคุณพอๆกันกับเขา เกียรติไม่ต่างกัน แต่ตอนนี้คุณมีสิทธิ์เลือก เขาก็กลัวที่จะสูญเสีย เพราะฉะนั้นไม่ปล่อยคุณหลุดมือแน่นอน การกลับมาครั้งนี้รับรองคุณหนีบ่พ้นในการ wedding สำหรับคนโสดเด้อค่ะเด้อ ถ้ามีคนคุยใหม่ รับรอง convert จ้านะคะ นี่คือดวง random เด้อค่ะเด้อ อย่าอินหลาย เอาใบเดียวพอ wedding ก็พอใจแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่มาเจอคลิปนี้ บ่ว่าเป็นคนใหม่คนเก่าเด้อค่ะเด้อ แต่อย่าอินหลายเด้อ อาจสิบ่ตรง หรือตรงก็ได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ random วงเล็บ random ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของผู้ใดผู้หนึ่ง แต่ถ้าตรงก็ถือว่าโชคดีนะคะ ผู้ใดเป็นคนใหม่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเด้อค่ะเด้อนะคะ และนะคะ ใครอยากดูเป็นการส่วนตัวก็ทักมาเอา สิเบิ่งแบบใดได้หมดค่ะนะคะ แล้วคนเก่าขอบคุณหลายๆ ในการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ และขอบคุณหลายๆ ในคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาคอมเมนต์น่ารักนะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ แต่ก่อนจบบุญรักษา เทวดาคุ้มครองทุกๆ คนนะ ที่ขาดบ่ได้ขอให้เงินล้นกระเป๋ากันทุกๆ คนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายจ้ะ